พี่น้องพอได้เบิ่งนำเขาอยู่ตัวล่ะดอกอันนี้ก็ได้นี่ โอ้มีดอกหนึ่งปุ่มหนึ่ง แต่ว่ามูนี่นี่กำลังสิอันนั้นเนี่ยมันสิเป็นดอกให้บ่เนี่ยเนี่ยพี่น้อง ยายบลลงมาเล่นข้างล่างแล้ว ลงมาเล่นข้างล่างมายางเลาะส้มดอกมงดอกไม้แล้ว อันนี้น่ะมันเป็นดอกอีหยังเนี่ยอีน้ำปลาน้ำเขาก็มีเด้อเนี่ยพี่น้องเนี่ย เนี่ยมันเป็นต้นอีหยัง ดอกมันสีเหลืองเหลืองนี่กำลังสีออกดอกนี่ ดอกมันเป็นสีเหลืองเหลืองพี่น้อง บัดนี้กุหลาบกุหลาบอันเนี้ยกุหลาบเป็นปุ่มๆเนี่ยสีชมพูเนี่ยหอมหอมเนี่ย ผัดพอวอขึ้นมาผลบ่ตกหลายผัดเป็นอันนั่น เป็นเพี้ย ยายบลผัดหดตั้งแต่เงามันแม่นบ่ บัดนี้ดอกผัด เพี้ยจ๋อยังว่านี่กำลังสิตูมดอก มีอยู่สองเงาสามเงาอยู่กุหลาบ ยายบลมาตัดกิ่งแห้งกิ่งแก่มันออกแล้วมันก็ โป่งไม้นี่พี่น้องมันกำลังเป็นดอก อันนี้ดอกอันนี้ก็บานแล้วนี่เพราะว่าไผแว่แล้วนี่ ก็มันบานเต็มที่บาน ถ้ามันบานเต็มที่บานสุดกีบมันก็งามอยู่เด้นี่พี่น้องนี่ พอมันเจขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนี้ สีขาวก็มี นี่สีขาวพวมกำลังสิตูมดอก กำลังสิตูมดอก ถ้าสีขาวมันก็จะเป็นสีขาวๆจังซี่ ถ้าสีแดง ถ้าสีแดงมันสิออกมากำๆแบบนี้พี่น้อง อันนี้ก็มีน้ำเขาอยู่ช่อหนึ่งโอ้ยพอได้ชื่นได้ชมพ่อใหญ่เอ้ยนี่อยู่หน้าบ้าน เราบ่ใครได้มีเวลาสนใจดอก ผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะผู้ชายผู้เดียวเนาะ ถ้ามันมีแม่บ้านผู้หญิงก็เออก็สิใครอยู่ล่ะ อันนี้เพิ่นเอาจำบอดออกแล้วก็เลยได้มีที่ว่างเอาลักเล่มาปลูกสี่กอห้ากอ พี่น้องงามอยู่ยายบนก็เอาดาวเรืองดาวเรืองฝรั่งหมู่ต้นน้อยๆเนี่ยมาปลูก เอามาเพาะไว้นี่เกิดอยู่พี่น้องเกิดอยู่แต่ว่าพ่อใหญ่เราหดน้ำบ่ถึงให้ เพราะว่าไปเวียอยู่นี่ นี่โลออกซะนี่วัชพืชตรงนี้ แต่ปลูกดอกไม้บนนี่ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นหญ้าบ่เกิดอยู่แล้ว อันนี้มื้อนี้เพิ่นเอาอันนี้มามาตากแดดได้เด้พี่น้อง โซลาร์เซลล์เพิ่นนี่ได้ผลของเราอยู่ตัวล่ะ ได้ผลของเราอยู่ มื้อนั้นเราเอาทดลองมาเฮ็ดเอาไอ้ อันนั้นมาใส่ความร้อนมันสิวือวือออกนี่เลยนี่พี่น้อง แล้วเพิ่นจะต่อท่อเข้าไปในบ้านไงต่อท่อเข้าไปในห้องให้มันร้อนไง โซลาร์โซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์เพิ่น หาเบิ่งดอกไม้ดอกหญ้าตัวบัดนี้ ดอกอันนี้ก็เป็นตะฮักตะฮักแล้วนี่เนาะ ถ้ามันเกิดหลายๆก็ อากลากคือกันได้นี่พี่น้องนี่ ตูมเต็มอยู่นี่ดอกหญ้า เนี่ยแม่นเบิดเลยแต่ว่าพ่อใหญ่เราบ่ บ่จงไว้คือเขาตัดเนาะ มันเป็นดอกหญ้าเขาก็ตัดทิ้งคือว่าล่ะพี่น้อง นี่ดอกอันนี้ก็กำลังเต็มแล้วนี่พี่น้องนี่ นี่กำลังขึ้นมาเต็มแล้วนี่สีส้มๆนี่ สีส้ม กำลังเต็ม อยู่ข้างทางข้างหยังน่ะบ้าน เพิ่นน่ะมันดินดินมันดีอากาศดีอากาศนั่นล่ะมันนี้ก็เป็นแบบว่า ใบไม้ใบ ดอกไม้ดอกหญ้าก็เป็นดอกงามนะพี่น้อง เบิ่งยายบลสิพาไปเบิ่งอันอันนั้น เบิ่งยายบลสิพาไปเบิ่งบ่อนใดบ่อนบ่อนบ่อนพูนทางเลี้ยวเขา อันนี้จักมันหญ้าแนวใดดอกสิแม่นบาเล่ละเขาบาเล่ละพี่น้องแล้วเขาเจ้าสิหว่านปนกันกับถั่วลันเตาไหม หว่านปนกันกับถั่วลันเตา ยายบลสิย่างไปพาไปเบิ่งมันพูน เนี่ยพี่น้อง ต้นน่ะเนี่ยมันคือต้นนี้หยังมันคือดอกอีหยังชื่อมันน่ะ ชื่อมันคือโดดต้นนี้หยังพี่น้องเนี่ยมันคืองามแท้ หาลังบอนนี่นะสิบอกให้เลยว่าหาลังบอนนี่พี่น้องเอ้ยหาลังบอนนี่แบบว่า เป็น เขาเอิ้นว่าจั่งใดนะเป็นป่าเป็นป่าเป็นดอนเลย เป็นป่าเลยมีแต่อย่างเดียวเลยมีแต่ดอกอันนี้อย่างเดียวเลยนี่ สีขาวสีชมพู สีม่วงแล้วก็จะออกม่วงแบบนี้ เนี่ยมันคนละม่วงนี่พี่น้องนี่คนละม่วงนี่สังเกตมาเด้อนี่นี่คนละม่วง คนละม่วงมันสีถ้าต้นมันอุดมสมบูรณ์นี่นะพี่น้องนะ ช่อมันสียางใหญ่ เลยใหญ่แล้วก็สูงงามงาม นี่ห้อยคนมาหักผู้ใดผู้มาหักหักไปหยังล่ะ ว่ามันเขาเจ้าหักไปกินตั้งแต่มันอ่อนๆอยู่พุ่นติเขากินได้บ่พี่น้อง เนี่ยมันกินได้บ่เนี่ยมันกินได้บ่อ่อนๆเนี่ยอ่อนๆอัวๆเนี่ยมันกินได้บ่ เขาเอิ้นต้นนี้หยังเขาเอิ้นต้นนี้หยังพ่อใหญ่เราบอกอยู่ยายบลก็ลืม ภาษาบ้านเพิ่นน่ะ นี่แหม่ มันหลายอีหลีเด้พี่น้องหลายแบบว่า ยายบลก็บ่เคยเห็นเนาะเฮาก็สะออนบัดนี้ เป็นป่าเป็นดอนเป็นดอนเป็นแบบ อู้งามแฮงอะนะ ยาม ขี่รถไปกับพ่อใหญ่น่ะ อยากให้พี่น้องเฮาเห็นนำ อยากให้เห็นนำว่ามัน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 แม่นต้นอีหยังมันกินได้บ่ อันจังซี่ได้กินได้บ่นี่คือเอิ้นต้นอีหยังนี่ เขาเอิ้นต้นนี้หยังอันจังสีอันนี้สิก็เป็นดอกอยู่เด้นี่พี่น้องดอกมันสีม่วงๆเด้นี่ นี่ คือเขาเอิ้นอันผักกาดอันสนิมนั่นแหละคือมันนี่หยังอะไรพี่น้องเนี่ย เนี่ยเราอัวอัวกับเป็นแต่เสียบอยู่ที่แต่มันมันถ้ามันต้นแก่มันจะมีขนขนเป็นน้ำหนามว่ะ เป็นน้ำหนามอยู่หน่อยหนึ่งอยู่นี่อืม นี่บนกับแปลกแปลกอยู่ดอก เราอันนี้มันแม่นนี่หยัง อันนี้มันกินบ่ได้ดอกว่านี่ฮะ กฐินฝรั่งมันเป็นอะไรกฐินฝรั่ง มันเป็นแบบไหนอันนี้มันกินบ่ได้ดอกคิดว่า หลายหลาย มึงเยอะบนสิพาเบิ่งพี่น้อง เนี่ย เนี่ย มันกินได้บ่นี่ต้นจังซี่คือเห็นเขาเจ้ากินอยู่เด้คือจังใดเลย ยายบลก็คือบ่เคยพ้อ ย่างพาย่างหาเบิ่ง อันนี้มันดอกขาวนะดอกเหลืองนะนี่บ่แม่น อันที่เขาว่ากฐิน กฐินฝรั่งนะมันดอกสีม่วง ตำแย น้องตำแยตำแย อันนี้เด้อันนี้มันคืออหย่างเนี่ย อันนี้มันคืออหย่างเนี่ยพี่น้องเนี่ย อันนี้มันกินได้บ่นี่ดอกมัน ดอกมันเป็นป่าอยู่ นี่ นี่อันนอนๆมันก็อันนั้นอยู่พี่น้องแต่ว่าอันแก่มันมันจะเป็นขนๆเป็นหนามๆจังไดดอก นี่เป็นหนามอยู่ข้างๆมันนี่ ยายบลก็พยายามเบิ่งอยู่ว่าเออมันอันใดกินได้กินบ่ได้ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิกินดอกว่าก็บ่แม่นสิกินดอกเราศึกษาเบิ่งซื่อๆดอกว่า ศึกษาเบิ่งซื่อๆดอกว่ามันคืออิหยังมันเป็นแบบใด มารอบแรกยายบลยังบ่รู้จักอิหยังเลยบ่รู้จักผักอิหยังเลยตัวพี่น้อง พุ่นฟังพุ่นจักหน่อยนี่ จักหน่อยดอกอันนั้นเกิดนี่ ดอกสีม่วงๆนั่นเต็มเลยเด้ เต็มเลยเด้พี่น้อง นี่บนติดท้ายให้เบิ่ง รถหลายๆรถหลายๆเพราะมันเป็นทาง มันเป็นทางใหญ่เด้ตรงนี้พี่น้อง เป็นทางใหญ่ พาไปเบิ่ง พ่อใหญ่อยู่ในสวนเด้เนี่ยยายบลลักมา พ่อใหญ่อยู่ในสวนยายบลลักมาพี่น้อง ลักยางมาเล่น นี่เป็นคลองน้ำ เป็นคลองมันเป็นคลองระบายน้ำพี่น้อง จักหน่อยดอก จักหน่อยดอกไม้ข้างทางก็ก็ขึ้นอีก ดอกอันนั้นเบิดไปแล้ว ดอกสิงโต ดอกฟันสิงโต โรยไปแล้วบัดนี้มีดอก อย่างอื่นขึ้นมาบัดนี้พี่น้อง นี่ดอกอันนี้ก็งามนี่เห็นบ่ ดอกอันนี้ก็งามนี่พี่น้อง มันดอกอีหยังบัดนี้ นี่ งามงาม นี่เป็นสุดท้ายก่อนท้ายเอาก่อน งามได้เหรอเนาะเออว่ะ หญ้ากฐินหญ้ากฐิน กฐินฝรั่ง ยายบนเห็นหลายอยู่แต่ว่ามันมันมันคนละประเภทหรือเปล่าประเภทใดซั่นเด้ สองข้างทางทางลง ทางยางลงมาเนี่ยพี่น้อง ทางบ้านพ่อใหญ่นี่แหละ สวยอยู่เด้ อืม งามเด้เนาะพี่น้องเนาะอืมเขาท่าอยู่เด้ นะ อยู่ข้างทางรถเด้นี่ เขาก็สิว่าโอ้อีนี่ผมดำๆนี่คนเอเชียเด้นี่เนาะสิว่าติเนาะ มันมานั่งเฮ็ดหยังล่ะถือกล้องเฮ็ดหยังก็สิว่าติล่ะเนาะ <laughs> พี่น้องว่าบ่ <laughs> ยายบัวก็เก็บภาพสวยๆงามๆมาฝากซื่อๆนี่ล่ะ มื้อนี้อากาศมันดีก็บ่ส่ำหนาวปานใดพี่น้องมันก็บ่ส่ำหนาวปานใด พุ่นย่างไปทางพุ่นยังสิมีตั้งแต่ป่า บาเล่พุ่นป่าเขาบาเล่พี่น้อง งามงาม คณะหนทางใหญ่ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยประเทศนอก เอ้ยรถคันนี้ยังงามเลยว่ารถยุโรปแม่ รถยุโรป นั่นรถเข็นไปว่างหันรถลากที่เลออันนั้นไปว่างหันนั่นรถลากกันไปหันเฮี้ยนข้างกันเด้นั่นไปหยังบุนี่ แล้วพี่น้องเอาเก็บภาพมาฝากส่ำนี้ล่ะ